สวัสดีเพื่อนเมาสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ XRPL นะครับตามสัญญานะพอดีจริง ๆ ตัวราคา XRP เนี่ยยังไม่มีอะไรนะ ตราบใดนะที่ไม่ทะลุ 0.75 ใช่ไหม ยังไม่มีผลอะไรนะแล้วก็จริง ๆ ที่ผมมองไว้นะ กรณีที่มันจะไปจริงเนี่ยมันน่าจะไป 2 แท่งเลยก็คือ 0.75 แล้วก็อีกที 0.93 อันนี้จริงๆ ทวนสั้นๆ กับครั้งที่แล้วนะ เพราะว่า ในส่วนกราฟเนี่ยดูโอเค จะบอกว่าไม่ขี้เหร่นะเดือนที่โทษที week ที่แล้วเนี่ยดราม่านิดนึงนะในเรื่องของตัว เรียกว่าการสวิงเนาะแต่ว่าในภาพรวมผมเปิดกราฟ week เนี่ยก็คือว่ามันก็ยัง uptrend อยู่เหมือนเดิมนะยังเป็นแท่งเขียวอยู่ เพราะฉะนั้น เรียกว่ามันยืนแนวรับแล้วกัน แต่ก็ยังไม่เบรกแนวต้าน เพราะฉะนั้น จะ sideway หรือยังไงก็แล้วแต่นะคงต้องรอดูต่อไปนะยังไงก็แล้วแต่นะสบายใจได้ตลาดเป็นขาขึ้นเนาะไม่น่าจะเป็นลักษณะของการทิ้งดิ่งแล้วก็จบรอบนะในลักษณะของสิ่งที่เล่นกันมานะ ยังไงก็แล้วแต่วันเนี้ยประเด็นหลักไม่ได้เป็นเรื่องของตัวกราฟ XRP เพราะเงื่อนไขยังเหมือนเดิม แต่เป็นสัญญาที่คุยกันนะบอกว่าในกรณีที่มันออกข้างอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะหาเงินยังไงดี เพราะว่าถามว่า จะเทรดโดดเหรียญไปโดดเหรียญมาเนี่ยคลิปที่แล้วผมบอกไปแล้วเนาะถ้าเกิดเราจะเทรดโดดเหรียญไปโดดเหรียญมาเราต้องเก่งมากเลยเนาะ เราต้องแม่นมากแล้วก็เราจะต้อง timing ไม่ได้ perfect อย่างเช่นว่าสมมตินะเราขาย XRP ไปเข้าเหรียญSolana แล้วกัน สมมติ Solana ดันไม่วิ่งใช่ไหม XRP ดันวิ่งอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะอันนี้ก็เรียกว่าโดดผิดเรือใช่ไหมโอเคแต่ว่าถ้าอย่างที่บอก timing แม่นคุณโดดไป Solana แล้ว Solana วิ่งใช่ไหมแล้วคุณขาย Solana เป็น USD กลับมา XRP อย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะกำไรได้ในลักษณะแบบนั้นนะยังไงก็แล้วแต่ตัวผมเนี่ยไม่ทำนะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่เก่งขนาดนั้นถ้าจะพูดตรงๆนะ สำหรับใครที่มีฝีมือแบบนั้นก็ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้กำไรเยอะนะครับคราวนี้ สิ่งที่คนสามัญชนสามารถทำได้นะ มันเรื่องเพิ่งเกิดก็คือว่าเรามีระบบไอตัว AMM ใช่ไหม Automate Market Maker ที่มันมาเชื่อมโยงกับพวกระบบ DeFi นะพูดง่ายๆคือตอนนี้ XRP เนี่ยเอามา stake ใช่ไหมมาทำเป็นพวก ของฝากแล้วกันกินดอกลักษณะแบบนั้น ก็เลยจะมา พูดให้ฟังว่าสำหรับตอนที่สมมุติมันเฉยๆเนี่ยมันไม่วิ่งรุนแรงเนาะ เราจะทำให้เหรียญงอกใช่ไหม แบบไม่ยากมากนักเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างโอเคนะนั่นคือสิ่งที่เป็นไฮไลท์คลิปอาจจะยาวไปหนึ่งนะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะอย่างแรกเลยก็คือตัวกระเป๋าซาแมนนะสมัยก่อนชื่อซัมนะต้องบอกก่อนเลยกระเป๋าตัวนี้นะผมเคยสอนใน EP 7 นะเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะสมัยก่อนคือกระเป๋าซัมนะแต่ว่าตอนนี้เป็นชื่อซาแมนมันมีฟีเจอร์เพิ่มมากขึ้นเช่นมันสามารถลิงก์กับซาวใช่ไหมซึ่งเป็นอีกอันหนึงเป็น บล็อกเชนพี่น้องกันกับ XRPL นะแต่มี Smart Contract นะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนั้นก็เป็นตัว1ใน3เหรียญที่ผมพูดถึงนะว่าจะมีคอใช่ไหม มีซาใช่ไหม XAH เนาะโอเคแล้วก็มีพวก Flare เนาะโอเคนั่นคือ3ตระกูลที่เรียกว่าเป็นญาติกันที่มี potential ของด้าน DeFi นะ วันนี้นะอุปกรณ์ที่1นะต้องมีซานะแล้วก็แน่นอนถ้าคุณมี XRP อยู่ใน ซาแมนนะหรือว่าซัมเนาะผมอาจจะเผลอเรียกซัมนะอย่าตกใจคือว่าอันนั้นชื่อเดิมเขานะ อีกอันหนึ่งที่ต้องเพิ่มนิดนึงก็คือเราจะต้องมีกระเป๋ากบอันหนึ่งชื่อว่า Leap นะLeap Cosmo Wallet นะอันนี้เนี่ยจะไว้เชื่อมก็คือว่าในภาพรวมๆคืออย่างนี้เราจะเอา XRP ออกจาก XRPL ไปเข้า chain อื่นเพื่อไปทำ DeFi นะมันมีความเสี่ยงนะคืออย่างนี้ อย่างแรกก่อนต้องค่อยๆฝึกนะผมเองพยายามจะ simplify ทำให้ง่ายสุดเท่าที่จะง่ายได้ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยนะมันต้องมีการลองถึงจะเป็นจริงๆใช่ไหมแล้วการลองเนี่ยควรจะลองน้อยๆ อันนี้คือสิ่งที่เน้นก่อนนะอย่าเพิ่งแบบโยกไม้เดียวอะไรพวกนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาใช่ไหม มันจะเสียหายเยอะนะเพราะฉะนั้นจำไว้นะ disclaimer ก็คือว่า 1 ไม่ใช่การแนะนำทางการเงิน ผมจะพยายามอธิบายวิธีการเท่านั้น คงไม่แนะนำว่าอันไหนที่ดีไม่ดีอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าหนึ่งนะผมเพิ่งจะได้รับการ training นะก็เรียกว่าเป็นการได้รับความเมตตาจากแอดท่านหนึ่งชื่อว่าแอดบีนะเป็นรุ่นน้องนะแต่เป็นแอดที่เรียกว่าในเชิงของ Seniority เป็นแอดเบอร์หนึ่งแล้วกันนะที่ก่อตั้ง XRPL รุ่นแรก ๆ ขึ้นมานะแล้วก็มีเป็นคนชวนผมเข้ามานะ ทีหลังด้วยนะพอดีเห็นว่าผมเนี่ยมาช่วย community เรื่องของคดีตอนนั้นก็เลยมีให้ผมมาเหมือนกับว่าช่วยให้ข้อมูลข่าวสารกับ community ก็เรียกว่าเป็นได้รับเกียรติแล้วกันเข้ามาในวงการนะคราวนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือคือแอดบีเนี่ยก็มีการสอนผมติวผมเมื่อคืนนี้นะตั้งแต่มาสัก3 ทุ่มครึ่งมั้งถึงเกือบตี 2เนี่ย เรียกว่าพอได้ basic นะพอได้ basic ก็เลยอยากจะให้ ตรงนี้เป็นช่องทางหนึ่งให้กับเพื่อนฝูง XRP Army นะเพื่อจะออกจาก comfort zone อันนี้คือสิ่งที่แอดบีพูดนะบางทีเนี่ยในกรณีที่ข้าวยากหมากแพง เราต้องออกจากไอจุดที่เราสบายๆ เช่น ซื้อแล้วก็ถือ XRP ในกระเป๋าเฉยๆใช่ไหมมันไม่งอกไม่เงยเนาะวันเนี้ยมันมีโอกาสทำให้เราไปฝากกินดอกทำมาหากินกับมันได้แล้วเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ยสามารถจะรับดอกเบี้ยได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราควรจะดิ้นรนอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะส่งเสริม ในกรณีที่ราคามัน sideway จริงๆ กลายเป็นดีสิเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะได้เยอะนะ peak ๆเนี่ยนะฮะบางจังหวะได้ถึงวันละเกือบ2%เลยนะวันละ2%นะคุณคูณ3สิเข้าไปสิหน้ามืดนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะแต่ต้องดิ้นรนนิดนึงอ่ะผมจะพยายามเปิดทางให้อ่ะโอเคนะเครื่องมือมี 2 อย่างมีกระเป๋าซาแมนหรือว่าซัมแล้วก็Leap นะ Cosmo Wallet นะจริงๆมีตัว Cosmopolitan ผมก็มีเหมือนกันนะเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งมันเชื่อมกันกับ Leap อัตโนมัตินะแต่ว่าเพื่อนฝูงบอกว่า Leap เนี่ยมันมีฟีเจอร์ที่ดีกว่านะเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำ Leap นะ ซัมหรือซาแมนไปดู EP 7 นะถ้าเกิดกรณีใครยังเปิดไม่เป็น แล้วก็basic ในการเปิดกระเป๋าเนี่ยจริงๆไม่ยากง่ายมาก ถ้าคุณเปิดซัมเป็นคุณก็เปิดกระเป๋าอื่นเป็นโอเคนะคราวนี้ เราจะพูดว่าพอคุณมี 2 กระเป๋าแล้วใช่ไหมกระเป๋า Leap เนี่ยจะเป็นตัวที่คุณมี asset ในเรื่องของตัว สมมตินะ Coreum อย่างเงี้ยใช่ไหมอะตอมอย่างเงี้ยซาร่าอย่างเงี้ยนะครับนะเราจะข้าม chain นะไป Cosmo กันนะเพื่อที่จะไปทำ DeFi ด้วย XRP ใน chain นั้นนะเพราะคอนเซปต์ตอนนี้คืออย่างเงี้ยเราสามารถจะเอา XRP เนี่ยออกจาก XRPL นะไปทำ DeFi ใน chain อื่นนะแล้วก็ล็อกกันด้วย ลักษณะของ smart contract ลักษณะแบบนั้นนะนั่นคือโดยแนวทางคร่าวๆ ความเสี่ยงมีอะไรบ้าง ความเสี่ยงก็คือว่าถ้าเกิดเราโยกออกไปจาก XRPL ใช่ไหมไอ้ที่ที่เราจะไปอยู่เนี่ยนะฮะมัน rug pull ใช่ไหมอันนั้นก็เป็นเรียกว่า basic risk เนาะของการทำก็คือว่าถ้าเกิดเราโดน rug pull ก็คือเหรียญเราหายหมดเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น disclaimer ที่เราต้องตัดสินใจด้วยว่าเรามีความเชื่อถือขนาดไหน ตัวผมพอดีงี้ พอดี chain เนี่ยที่มันไปเนี่ยมันมีความสัมพันธ์เป็นญาติกับ Coreum แล้วกัน ถ้าอธิบายภาษาบ้านๆนะแบบไม่เทคนิคคือ ตัว chain ที่เราจะไปเนี่ยมันไป co กับ Coreum โอเคนะซึ่ง Coreum เนี่ยก็คือ Sologenic เดิมใน XRPL นะผู้เจ้าของเดียวกันนะคุณบ๊อบนะ ผมเองเนี่ยถ้าเห็นคุณบ๊อบมาช่วงสัก3ปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าแกเป็นคนที่ เอาจริงเอาจังเป็นคนที่เครดิตดีแล้วกันนะมี performance ด้วยนะสามารถที่จะลากเหรียญเนี่ยโซโลเงี้ยไปตั้งโอ้โหสมมติสมัยก่อนเนี่ยลากกันไปทุกคนอิ่มกันบวกกันเป็น 10 10 เป็น1,000%ถึง2,000%อย่างเงี้ยนะทุกคนได้กำไรจากโซโล จาก AirDrop ด้วยอะไรพวกนี้นะนั่นคือเมื่อมาสัก3ปีที่แล้วนะตอนหลังแกก็มาเปิด Core ใช่ไหมหรือว่า Coreum โอเคนะซึ่งเป็นหนึ่งใน3เหรียญที่ผมพยายามแนะนำนะว่าเอ้ยเป็นเหรียญที่น่าสนใจนะ มันเป็นแพลตฟอร์มที่เขาไปเอี่ยวด้วยแล้วกันนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าสำหรับผมนะผมรู้สึกเออโอเคคุณบ๊อบเนี่ยมีราคานะผมเลยตัดสินใจว่าเออลองเอา XRP บางส่วนนะไม่ใช่ว่า all in นะก็คือว่าเอาบางส่วนเนี่ยไปลองฝากดูหน่อยเพื่อศึกษาด้วยกับเพื่อที่จะได้ลองดูเพราะว่าเขาบอกผลตอบแทนมันค่อนข้างเยอะมากโอเคนะนั่นคือ story นะ หลังจากนั้นอย่างนี้ฮะผมพยายามตอนแรกผมจะทำในคอมให้ดูนะแต่ว่าพอไปลองลง Leap ในคอมเนี่ย หน้าต่างหน้าจอมันค่อนข้างจะยากและมันไม่เหมือนนะไม่เหมือนในมือถือ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปแคปจากหน้าจอมือถือนะมาสอนนะมันจะได้ ทำจากมือถือจะง่ายกว่า ก็คือคุณ2มี 2 กระเป๋าแล้วก็ไขว้กันไปไขว้กันมาในมือถือเนี่ยไม่ยากนะไปดาวน์โหลดใน App Store หรือว่าในตัวไอ Android Store นะโอเค เริ่มต้นคืออย่างนี้ฮะ เริ่มต้นมาถึงเนี่ยเราต้องไปเปิด Leap นะไปเปิดที่ Leap ก่อนนะจากไอตัว Leap เนี่ยนะฮะหน้าจอแรกในมือถือจะเป็นหน้าตาประมาณนี้โอเคนะตัว Leap เนี่ยนะสิ่งที่อยากจะถ้าหน้าแรกมันจะอยู่ที่หน้า Home เนาะโอเค ตัวหน้า Home เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงคือเวลาจะทำเนี่ยมุมขวาบนของหน้า Home นะมันจะต้องมี chain ให้เลือกต้องเลือก Coreum นะอันนี้คือสิ่งที่อยู่หน้าแรกนะพอดีโทษทีลืม <laughs> แคปมา ก็คือตอนอยู่หน้า Home เนี่ยนะสิ่งที่เวลาเราจะทำพวกเนี้ยเราต้องไปเลือก chain ของ Coreum มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราจะเลือกกระเป๋าให้ไปเชื่อมกับ chain ไหนเนาะจะอยู่ขวาบนนะมันจะต้องเป็นตัว C เขียวๆเป็น Coreum นะโอเคอันนั้นคือลืมแคปนะเพิ่งนึกได้ว่าลืมแคปหน้า Home มา คราวนี้พอเราไปเปลี่ยนเป็น Coreum แล้วใช่ไหมใน Coreum เนี่ยมันจะสามารถเชื่อมใช่ไหมแล้วก็เอาไอตัว XRP เนี่ยมาเป็นลักษณะ IOU นะก็คือว่าเราโอน XRP จริงไปให้เขาแล้วเขาออกเป็น IOU มานะครับนะอันนี้คือที่บอกนะต้องเชื่อถือคุณบ๊อบนะเพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อคุณบ๊อบใช่ป่ะแกก็เราเอา XRP เราแฮปไปเลยก็ได้ แล้วก็ไม่จ่ายXRP คืนอย่างเงี้ยนั่นคือ risk นะนั่นคือ risk โอเคนะนั่นคืออันที่1นะที่ต้องไปตกผลึกเองนะว่าคิดว่ามันคุ้มเสี่ยงไหมสำหรับตัวเราโอเคนะ แต่อย่างที่บอกผมลองแบบนิดหน่อย คือลองแบบพอเป็นกระแสเพื่อให้ได้ความรู้ นั่นคือสิ่งที่ผมอยาก ลอง experiment นะครับแล้วก็มาแชร์นะ อันนั้นคือต้องตัดใจเอง คราวนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องดูในเมนูด้านล่างคือไปที่เบราว์เซอร์โอเคนะ เราไปเบราว์เซอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคืออย่างเงี้ยสังเกตผมมีการ bookmark เอาไว้ bookmark เนี่ยนะครับเดี๋ยวพอคุณเลือกไปแล้วเนี่ยมันจะมีให้ bookmark ด้านล่างได้นะเป็นแท็บแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะ อันแรกก็ต้องไป Sologenic นะเพราะฉะนั้นในตรงช่อง search เนี่ยคุณพิมพ์ไปเลย Sologenic Dex อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นเป็นไอตัว ลิงก์ไปที่ Sologenic Dex โอเคนะนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคราวนี้พอเรา search ไป Sologenic Dex แล้วเนาะโอเคอันถัดไปครับอันถัดไปพอเราผมไว้หน้าจอ Sologenic นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องไปเลือกนะในลักษณะของตัวเขาเรียกว่า bridge นะbridge option นะครับนะ A ถูกหรือเปล่าเอาโทษทีโทษทีผมสลับรูปโทษทีนะ เราจะเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บนะเราจะไปที่มุมขวาบนนะมุมขวาบนนะ สังเกตนะเนี่ย sologenic.org เนาะอันนั้นคือคำพูดที่อยู่ในตัวเบราว์เซอร์ของตัวกระเป๋า Leap นะโอเคจากนั้นนะเราไปเลือกขวานะแล้วเราก็มาเลือกที่เขียนว่า bridge นี่คือสิ่งสำคัญ นี่คือวิธีการที่กำลังจะเอา XRP ออกจากกระเป๋า Xaman หรือว่า XUMM ไปเข้ากระเป๋า Leap โอเคนะ เอา XRP ออกจาก XRPL เพื่อข้าม chain ไป Coreum ใช่ไหมในกระเป๋า Leap แล้วนะ โอเค เลือกที่ bridge เนาะ พอเลือก bridge เสร็จใช่ไหมโอเค หน้าตาก็คือจะมาเป็นอย่างนี้นะ เวลาเลือกเลือกด้านล่างนะ มันจะเขียนว่า XRPL and IBC chain อันนี้คือสิ่งที่เราจะไปด้วยทางนี้ ไปทั้งได้ทั้งไปทั้งกลับนะ ก็คือเราโอน XRP ออกก็ตอนขากลับก็คือโอน XRP กลับมาทางด้านนี้นะครับ โอเคนะ ไปที่ด้านล่างนะ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะมาเจอหน้าจอนี้นะ หน้าจอนี้เนี่ยมันจะให้เชื่อมกระเป๋า ก็คือว่าในส่วนของกระเป๋าอันนี้ต้องเปิดไอ้ XUMM หรือว่า Xaman นะ กดตรงปุ่มเนี้ยนะไอ้ปุ่มตรงแท็บเนี้ยมันจะให้เรามีการสแกนใช่ไหมเพื่อจะเชื่อมกระเป๋าตัว XUMM หรือ Xaman นะปุ๊บพอเราสแกนติดจะเห็นไอ้ตัว account เราติดตรงนี้เนาะ เช่นเดียวกันครับในส่วนของด้านล่าง Coreum เนาะอันนี้ก็คือต้องเลือกไอ้ไปที่ Chain Coreum แล้วก็คลิกตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไป Connect Wallet นะพอ Connect Wallet ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็น Leap มันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะว่าเอ้ยในส่วนของกระเป๋าที่เราจะเชื่อมเนี่ยเป็นอะไร ก็จะมี Cosmopolitan Keplr แล้วก็ Leap นะในกรณีใช้สามมันได้หมดเลยนะ แต่ว่าพอดีผมใช้ Leap นะโอเค คุณก็เลือก Leap เนาะปึ้งมันก็จะเชื่อมเข้าไปติดเรียบร้อยนะ คราวนี้ พอคุณเชื่อมกระเป๋าทั้ง 2 อันเสร็จเรียบร้อยแล้วเชื่อมเสร็จเรียบร้อยทั้ง 2 อันนะโอเค ถัดมานะครับนะ คุณ connect wallet 2อันติดเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคนะมีชื่อขึ้นเรียบร้อย คุณก็จะมาเลือก asset ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็น default รู้สึกจะเป็น Coreum มันคุณก็มาเลือกเปลี่ยนเป็น XRP นะ แล้วก็นะตรงเนี้ยคือสิ่งที่เราจะพิมพ์ว่าเอ้ยในกระเป๋าเรามีเท่าไหร่ใช่ไหมเราจะโยกไปเท่าไหร่ แนะนำอย่างนี้ฮะเริ่มแรกถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจก็ทีสัก100ก็กำลังดี แล้วก็เขา recommend ว่าอย่าเกิน1,000ต่อครั้งนะพอดีเห็นเหมือนมันล็อกไว้มั้งพอดีทางแอดบีแจ้งว่าเหมือนกับแกจะโอนได้แค่1,000เดียวนะเพราะฉะนั้น ครั้งแรกนะเพื่อ test ว่าไปได้เรียบร้อยไหมเอาสัก100เดียวพอนะจะเสีย fee ประมาณสักจุด87นะ XRP นะนั่นคือค่า fee นะโอเค คราวนี้ตอนที่ เราคีย์ไปแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดตอน100เนี่ยจริงๆมันจะมีข้างบนเนี่ย include fee ตอนคีย์100ไม่รู้ทำไมนะมันไม่ขึ้นให้ติ๊กกันนะแต่มันไปได้นะครับแล้วก็กดด้านล่าง confirm ใน การไอ้ execute ใช่ไหมแล้วมันก็จะให้มา confirm ในตัว Xumm หรือ Xaman อีกทีหนึ่งเราก็ทำตามไอ้ตัวที่มันขึ้นเตือนเราเนาะ sign ให้เรียบร้อย sign transaction แล้วมันก็ไปจบแค่นั้นเอง แต่พอเป็นพันใช่ไหมพอเป็นพันต้องระวังนิดนึงนะพอคุณโอนสัก1,000เนี่ยนะคุณต้องมาติ๊กไอ้ตรง include fee ด้วยมันไม่ติ๊กแค่อัตโนมัติ มันจะขึ้นทึบด้านล่างนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อลูกเล่นนิดนึงที่อยากให้ระวังนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า เวลาเราโอน XRP ไปเข้ากระเป๋า Leap เราทำแบบนี้นะคราวนี้สมมุติถ้าเกิดคุณจะเอากลับใช่ไหมเอากลับเนี่ยนะฮะเอากลับเนี่ยจริงๆก็ หน้าจอเดิมเลยนะหน้าจอนี้เพียงแต่สลับกันนะ หน้าจอเดิมก็คือคุณเอา XRP Ledger ไว้ด้านล่างเอา Coin ไว้ด้านบนนะแล้วก็ Asset ก็เป็น XRP ใช่ไหมโอนจาก Leap กลับเข้ามาในกระเป๋า Xaman เท่านั้นเองโอเคนะนั่นคือคอนเซ็ปต์ไม่ยากนะครับ โอเคคราวนี้พอหลังจากที่เราโอนไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับนะโอเคนะเราก็ไปเช็คในตัว Leap ช่อง Home นะเมื่อวานเนี้ยผมลองทำดูนะประมาณ 5 วินาที XRP ผมไปแล้ว 5 วินาทีนะไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นใช้เวลาสั้นมากนะ นั่นคือความเร็วนะในการโอนนะเพราะฉะนั้น ค่อนข้างสบายใจไม่มีนะเป็นชั่วโมงเป็นเดือนเอ้ยเป็นวันวันวันไม่มีนะส่วนใหญ่หลักวินาทีนะ คราวนี้พอเสร็จแล้วกลับไปหน้าเบราว์เซอร์อีกรอบหนึ่งกลับไปที่เบราว์เซอร์นะโอเคหลังจากที่เช็คแล้วนะว่า XRP เราเข้าเนาะโอเคคราวนี้พอหลังจาก XRP เข้าแล้วเนี่ยตัวเบราว์เซอร์เนี่ยนะเราไปเลือกไอ้นี่ฮะ Pulsara โอเคนะตัวนี้นะโอเค ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีพิมพ์ให้ดูนะมันมีชื่อของมันก็คือเราจะต้องไปพิมพ์นะว่า DEX นะอยู่ด้านบนนี้คำพูดมันนะโอเคคุณต้องไปพิมพ์ข้างบนตรงที่เขียนว่า search ด้านบนนะว่า dex.pulsara.io นะครับนะมันจะขึ้นหน้าจอนี้เป็นหน้าจอแรกเลยพอมันโผล่มานะโอเค ในหน้าจอนี้นะฮะมันจะมีลูกศรอยู่ซ้ายบนใช่ไหมให้คุณคลิกไปด้านซ้ายบนตรงนี้ปึ๊กโอเคนะ คลิกไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะมีให้เลือกว่าจะทำอะไรใช่ไหมเราจะมาที่ pool ใช่ไหมมาที่ pool อันที่2นะแล้วก็กด connect wallet นะอันเนี้ยมันก็จะมีกระเป๋าให้เลือกนะเราก็เลือกกระเป๋า Leap นะเราก็เลือกกระเป๋า Leap ของเรานะคราวนี้ก็เป็นการเชื่อมกระเป๋ากับไอตัว DEX ของ Pulsara เรียบร้อยแล้วโอเคนะ พอเข้ามาเชื่อมสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับนะมันก็จะเป็น pool ต่างๆนะครับนะคุณก็จะมาถึงหน้าแรกอันนี้อันนี้เลยนะหน้าจอนี้ก็คือมันจะมี pool ต่างๆ เลื่อนลงมาเยอะแยะมากมายนะครับไอ้ตรงเนี้ยผมคงไม่บอกนะคืองี้ใช้คำว่าไม่สามารถบอกได้เพราะอย่างเงี้ยการจะเลือก pool เนี่ยมันต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเรา อย่างเช่นว่าเราเป็นคนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยใช่ไหมขนาดไหน นี่คือประเด็นนะไม่ใช่ว่าไม่อยากจะบอกแต่ว่า ผมจะบอกไอเดียให้นะแต่ที่ไม่สามารถจะจับมือจูงเข้าไปได้เพราะว่าเราต้องมาตกผลึกทำไอ้ความเข้าใจกับตัวเองนิดหนึ่งว่าเราเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น อย่างสมมติเหรียญเนี่ยนะมันต้องไปวางคู่กันใช่ไหมปกติในการที่เราจะไปทำ liquidity pool เนาะเพื่อจะรับไอ้ตัวผลตอบแทนนะมันต้องเอาเหรียญ2เหรียญ2เหรียญนะไปทำการวางคู่กันนะเพื่อให้คน มาทำการเทรดใน DEX หรือ DEX ของเขาแล้วก็เราก็รับไอ้พวกผลตอบแทนนะคราวนี้ประเด็นก็คือที่บอกคุณต้องทำการบ้านก็คือว่าคุณต้องไปศึกษาว่าเฮ้ยไอเหรียญอื่นๆที่มันให้ pair กันเนี่ยนะมันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนนะโอเคเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะจะให้ไอเดียแล้วกันให้ไอเดียผมสมมติแล้วกัน pool แรกที่เปิดมาเจอนี่คือซาร่านะซาร่าเนี่ยก็เป็นเหรียญที่เพิ่งได้รับ AirDrop ก็คือคนที่ถือ Coreum ก็จะได้ซาร่าอีกทีจะมี AirDrop 18 เมษาถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ต้องระวังนิดนึงคือสมมติคุณมีคอกับซาร่าใช่ไหมมี Coreum กับซาร่าเนี่ยปริมาณที่คุณถือในมือนะห้ามลดลงเกิน 10% ทั้ง 2 ตัวนะมิฉะนั้นคุณจะไม่ได้ AirDrop ในรอบ 18 เมษาอันนี้คือสิ่งที่มันทำให้ maintain ตัวราคาไว้ได้ ก็คือว่ามันล็อกเรื่องของการขายทิ้ง ถ้าเกิดคุณขายทิ้งหมดใช่ไหมทิ้งอย่างเดียวเลยเงี้ย คุณไม่รับ AirDrop ถัดๆไปนะซึ่งจะมีการแจกอีกหลายครั้งอยู่นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้อง aware แต่คราวนี้การบ้านคืออะไรการบ้านคือสมมติว่าอย่างคุณสนใจ pool ซาร่ากับ USDC อันนี้เนาะคราวนี้ไอ้ซาร่าเนี่ยนะคุณก็ต้องไปศึกษาว่ามันเป็นเหรียญอะไรนะมันทำอะไร มันมีมูลค่าในความรู้สึกคุณนะว่าคุณดูว่าเหรียญตัวนี้มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน สมมุติถ้าเกิดคุณดูไปอ่าน white paper ไปดูนะคือถ้าถามผมคือมันก็เป็นเครือญาติกับ Coreum มาแหละ มันมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่างี้ผมก็มองว่ามันไม่ใช่เหรียญ main ของผมแล้วกันไม่ใช่เหรียญที่ผมรู้สึกโอ้ ผมแบบว่าอยากจะได้มันมากนะมันมีช่องทางทำกำไรได้นะแต่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นเหรียญที่แบบ hodl ถือไปแบบ3ปี5ปี ในมุมมองผมนะโอเคแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยซาร่าเนี่ยคุณดูแล้ว potential มันดีมากเลยราคาถูกมากเลย 0.01918 ประมาณนะ 0.01918 ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ซาร่าเนี่ยมันเจ๋งมากเลยเว้ยในมุมมองคุณนะ คุณก็อาจจะแบบเฮ้ย ไอมาเปิดไอ้ pool นี้ใช่ไหมเพื่อรับซาร่าเยอะหน่อยเพราะว่าผลตอบแทนมันจะเยอะนิดนึงนะประมาณ 15%นะ ส่วนที่จะต่อเดือนนะผมจำไม่ผิดนะโอเค ผมอยู่ pool ที่ต่ำกว่านี้นะ หลักการง่ายๆยิ่งบางที pool ที่ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็อาจจะสูงขึ้นนะ pool ไหนที่ผลตอบแทนต่ำความเสี่ยงก็ต่ำอันนั้นก็เป็นแนวความคิดแบบคร่าวๆนะอันนั้นอันที่1นะไอ้2 USD นะ USDC อันในเคสเนี้ยสมมุติว่าเป็น USDC ก็ไม่รู้ว่าของค่ายไหนนะเพราะว่าบางทีเนี่ยนะมันมี issuer หลายคนนะที่ออก USD แล้วก็ต้องไปดูว่าไอ้อันเนี้ยใช้ของค่ายไหน สมมุติจะใช้ของไอ้ Circle ก็คือของไอ้อะไรนะไอ้ exchange ไอ้ Coinbase อย่างเงี้ยโอเคมันก็จะน่าเชื่อถือใช่ไหมโอเคแต่ถ้าเกิดเป็น USD แปลกๆเงี้ยนะมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะที่เรียกว่าโดนประเภทว่า rug pull ในรูปแบบหนึ่งนะโดนโกงนะไปขึ้นอะไรเงินไม่ได้หรือว่าคนเลิกเทรดกันใช่ไหมมันหลุด peg อย่างเงี้ยอย่างรุนแรงเงี้ยอันนี้คือตัวอย่างของ risk โอเคนะที่คุณต้องประเมินนะเดี๋ยวมันจะมี impermanent loss อย่างนะก็คือว่าถ้าเกิดคุณฝากทิ้งไว้เฉยแล้วเหรียญมันขึ้นใช่ไหมจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะพูดได้ฟังโอเคนะ คราวนี้สมมติคุณเลือก pool เรียบร้อยแล้วนะครับว่าคุณตัดสินใจจะไป pool ไหนนะ ถัดมานะก็คือคุณก็ไปเลือกนะในเรื่องของการช่องเนี่ย add liquidity นะครับนะพอคุณเลือก add liquidity ใช่ไหมปุ๊บนะมันก็จะเข้ามาอีกหน้าจอหนึ่งก็คือว่ามันจะมีว่าเออเนี่ยนะด้านล่างด้านล่างนะคุณต้องคีย์เอาเหรียญใส่เข้าไปในไอตัว LP หรือ liquidity pool ใช่ไหมเอาตัวสภาพคล่องอะเนาะ จะค่อนข้าง auto นะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณพิมพ์ซาร่าเนี่ยสมมติคุณพิมพ์ไป10,000อย่างเงี้ยข้างบนมันขึ้นให้เองอัตโนมัติเลยไม่ต้องคิดเยอะเราไม่ต้องคำนวณนะ ระบบ AMM ก็คืออย่างนี้ มันจะคอย balance ราคาเนี่ยสองฝั่งเนี่ยให้เราเสมอ ก็คือว่าสมมุติว่าถ้าตัวหนึ่งขึ้นใช่ไหมตัวหนึ่งขึ้น อีกตัวหนึ่งก็จะลงอะไรเงี้ยนะเพื่อจะ balance มูลค่าที่เราไปฝากนะสมมุติว่าเวลาเราฝากกันต้องฝากมูลค่าเท่ากัน สมมติเราฝากซาร่า100เหรียญก็ต้องฝาก USDC 100เหรียญนี่คือสิ่งที่มันจะพยายามรักษามูลค่าให้เราเสมอนะนี่คือแนวคิดของ AMM นะก็คือมันจะคอย auto นะซึ่งบางทีนะตอนที่เราถอนออกใช่ไหมเราอาจจะมีจำนวนเหรียญที่ลดหรือเพิ่มได้นะขึ้นอยู่กับว่าฝั่งไหนสวิงนะถ้าคุณ basic basic ใช่ไหม แบบไม่อยากหวือหวามากไป วางกับ USD เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงน้อยหน่อย เพราะว่า USD เนี่ยมันจะเสถียรใช่ไหมราคาไม่สวิงมัน 1 เหรียญตลอด แต่ว่าเหรียญที่ pair กันมาเนี่ยอาจจะมีการสวิงโอเคเนาะแต่ถ้าเกิดถ้าเป็น advance หน่อยนะอย่างผมเนี่ยผมไม่เล่นผมรู้สึกว่าโอเค การ pair กับ USDC เนี่ยมันไม่คุ้มกับการที่ผมเอามาเล่นในนี้เพราะว่าสำหรับผมนะเรามีช่องทางไปฝากอย่างเงี้ย Bitrue อย่างเงี้ยเอาคอไปฝากเฉยๆขายเป็นคอให้หมดเลยแล้วไปฝากได้ 20%ต่อปีอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าผลตอบแทนมันต่ำกว่านั้น หรือว่ามันไม่ได้หวือหวามากเนี่ยผมทำแบบนั้น safe กว่าสบายใจกว่า หรือถ้าเกิดไม่อยากจะไปเชื่อถือ Bitrue เนี่ยมันฝากในกระเป๋าไป delegate ก็ 25%ต่อปีอย่างเงี้ยมันก็มี way อื่นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเสี่ยงกับผมผมรู้สึกว่ามันก็ต้องผลตอบแทนเยอะนิดหนึ่งอันนี้คือตัวอย่างนะแต่พอดี pool เนี่ยเป็น pool ที่ simple และ basic ก็เลยยกเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ หลักการเหมือนกันหมดนะแต่ที่บอกคุณต้องไปตกผลึกว่าคุณเนี่ยจะเอาแบบไหน ถ้าคุณแบบว่า advance แล้วก็เรียกว่าต้องการจะแบบลุ้นแบบว่าเสี่ยงเนี้ยคุณก็ต้องคู่เหรียญที่มันแรงแล้วกันไปหาเหรียญที่มันคู่แรงๆที่เรียกว่าโอกาสขึ้นทั้งคู่อย่างเงี้ยนะระเบิดทั้งคู่อย่างเงี้ยคุณได้กำไรแบบจะหลายทวีคูณเลยนั่นคือลักษณะของแนวความคิดนะแต่เนี้ยไปตัดสินใจเองนะไม่สามารถบอกได้เพราะว่า มันมีความเสี่ยงที่เราต้องยอมรับของด้วยตัวเราเองให้ได้นะโอเคนะ คราวนี้พอ add เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมที่เหลือก็คือมารอรับรางวัลแล้วก็คือ claim reward นะทุก 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับนะแล้วคุณจะเอา reward ไปแปลงเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณแล้วอ๋อ reward ตอนนี้เขาแจกเป็นซาร่าทั้งหมดในทั้งหมดเนี่ยเขาจะแจกเป็นเหรียญซาร่านะเพราะฉะนั้นเหรียญเนี่ยอย่างที่บอกถ้าสมมติคุณจะ ข้ามมา pool เนี่ยคุณก็ต้องมานั่งตกผลึกเรื่องเหรียญซาร่านิดหนึ่งว่าคุณคิดว่าเจ้าเหรียญซาร่าเนี่ยมันมีราคาขนาดไหนในมูลค่าของคุณเนาะ white paper ใช่ไหมการทำงานใช่ไหม มันมี potential ขนาดไหนนะแต่อย่างน้อยตอนนี้ผมบอกก็อย่างว่าราคามันค่อนข้างดีนะเขาเลี้ยง มีการเลี้ยงราคาดูมีความน่าเชื่อถือในเรื่องของเขาเรียกว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมันแจก AirDrop มาสักพักก็ละ ไม่มีการแบบโอ้โหรู้สึกว่าแบบทิ้งดิ่งเหลือ 0.0001 อะไรเงี้ยนะก็รู้สึกว่าอ่ะมันมี กฎเกณฑ์ในการค้ำราคาที่น่าสนใจอยู่นะเพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องของราคา ถือว่าไม่แย่ไม่ขี้เหร่นะมีรักษาสภาพคล่องนะพอสมควรมีลักษณะของการรักษาราคา ต่อ USD นะที่ไม่น่าเกลียดนะเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเหรียญตัวนี้ก็ไม่ได้แย่แล้วกันนะแต่ว่าตัวคุณเองต้องไปตกผลึกนะสมมตินะคุณไม่อยากจะถือซาร่าคุณก็เอาเนี่ยไปเคลมมันจะมีไอ้เมื่อกี้เนี่ยในหน้าจอคือ swap ใช่ไหมคุณก็สามารถจะเอาซาร่าไป swap เป็นเหรียญอื่นได้นะมันจะมีเมนู swap อยู่ถอยหลังไปนิดนึงตรงหน้าจอแรกในพาวซาร่าโอเคนะ นั่นคือวิธีการในภาพรวมโอเคนะคราวนี้ ถ้าคุณฟังไม่ทันคุณต้องย้อนกลับไปดูนะค่อยๆทำตาม step ไม่ยากคือผมเนี่ยนะเป็นคน low tech มาก ผมจะบอกว่าผมเนี่ยอายุจะ 50 แล้วนะอีกไม่นานนะอีกไม่นานยังไม่ 50 ดีแต่ว่าอีกไม่นานนะคราวนี้ประเด็นก็คือว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ low tech มาก ถ้าผมทำได้ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็สมัยก่อนต้องให้ทุกคนมานั่งจับมือสมัยก่อนคุณเชื่อไหมผมเนี่ยนะเปิด Account ตาม SEX ไอ้พวกไอ้ Exchange ไม่เป็นผมต้องให้เพื่อนผมเปิดให้อะ KYC คืออะไรวันนี้ก็เจลอย่างเงี้ยนะงงอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถามว่าผมเนี่ยจากตรงนั้นนะ มาถึงวันนี้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องขวนขวายมันเกิดจากการที่เราต้องพยายามลองพยายามเรียนรู้นะ อย่านิ่งนั่งเฉยๆคือถ้าเกิดว่าเราไม่ดิ้นรนใช่ไหมแล้วเรารอคนอื่นจะมาป้อนเราเนี่ยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นระหว่างที่รอนะถ้ามัน XRP มันทะลุ 0.75 แล้วก็ถ้าถามผมควรมี 2 ไม้ 0.75 วันอีกวันหนึ่ง 0.93 อันนี้เป็นสัญญาณที่ว่าเฮ้ย น่าจะต้องสมมตินะออกจาก pool หรือเปล่าใช่ป่ะสมมติเรามี pool อยู่เงี้ยเราอาจจะต้องถอนจาก pool เพื่อเตรียมขายอันนี้คือสิ่งที่เป็นช็อตถัดไปนะแต่สมมติว่ามัน sideway มันไม่ทำอะไรแล้วก็อยู่ใน pool ไปเรื่อยกินดอกเบี้ยไป สมมติวันหนึ่ง สมมติที่ต่างนะสมมติวันหนึ่ง 0.5%ต่อวันอย่างเงี้ยคุณก็คูณไปในเดือนเท่าไหร่นะหรืออย่างที่บอกคำนวณมาแล้วเนี่ยบาง pool 0อาจต่ำๆหน่อย 0.2%ต่อวัน เดือนนึงก็ประมาณ 6-7%เงี้ยสมมติเนี่ยต่อเดือนนะโอเคนะ อันนี้คือต่อเดือนนะโอเคเพราะฉะนั้นถามว่ามันอยากจะนิ่งไปอีก1เดือนเราก็รับดอกเบี้ยมาก่อน 6%ต่อเดือน มันนิ่งปีนึงโอ้โห 70กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหมอะไรเงี้ยโอเคนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นทางแก้แล้วกันนะ พอดีตอนนี้ตลาดเป็นขาขึ้นนะเรื่องของ DeFi ตอนตลาดขาขึ้นเนี่ยยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่ตอนตลาดขาลงต้องระวังนะอันนั้นเดี๋ยวเรามาคุยอีกทีหนึ่งคือช่องผมเองเนี่ยหลังจากจบมูลคราวนี้ ก็คงเรียกว่าคงทำต่อไปอีกนะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็เริ่มสนุกนะตอนแรกกะว่าทำจบมูลแล้วก็จะเลิกนะแต่ว่า ดูไปดูมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มองว่า cycle หน้าผมก็ยังอยากเล่นอีกนะผมก็อยากจะเอาความผิดพลาดที่เกิดขึ้นใน cycle ที่ผ่านมาเนี่ยไป improve ใน cycle หน้านะเพื่อที่จะได้ เรียกว่าจัดให้สวยตั้งแต่ตอนที่มันก้นนะแล้วก็ไประเบิดเถิดเทิงอีกสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะอย่างน้อยนั่นคือความตั้งใจโอเคนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นข้อมูลทั้งหมดที่อยากจะเอามาฝากไว้เพื่อ ให้เราเนี่ยนะใช้ประกอบในการพิจารณาว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่เฉยๆถือ XRP กับ USD ใช่ไหมหรือบาทก็แล้วแต่แล้วมันไม่ไปไหนเลยใช่ไหมแล้วคุณก็ลุ้นทุกวันใช่ไหมมันทำท่ายึกยักยึกยักผมเนี่ยเห็นนะมันทำท่าจะเอิดเอิดแล้วก็แต่ว่าข้อดีคืองี้มันก็ทำท่าไม่หลุดคือต้องบอกว่ามันเล่นเนี่ยนะทรงให้คิดเยอะเพราะว่าคนที่เล่น DeFi เองก็กังวลเพราะว่าถ้ามันระเบิดขึ้นมารุนแรงมากเลยเนี่ยมันจะเกิด impermanent loss นะซึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะโชว์ให้ดูนะว่าต้องระมัดระวังอะไรบ้างโอเคนะ คราวนี้ตัว impermanent loss นะมันมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับนะอยู่ในลิงก์ที่คุยกันใน LINE เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมอาจจะมาลิงก์ปักหมุดอีกทีหนึ่งนะตัวนี้นะครับเป็น ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนะวิธีการใช้คืออย่างนี้ฮะ เราจะต้องป้อนข้อมูลบางอย่างในเหรียญที่เราเอาวางคู่กันไปนะแล้วมันจะสำแดงออกมาเราอ่านให้เป็นเฉยๆนะไม่ต้องไปสนใจเรื่อง detail การคำนวณนะแต่ว่าให้คีย์เข้าไปเป็นอย่างแรกเลยสมมุตินะเราจะเอาเหรียญ2ตัวไปใส่ใช่ไหมโทเค็น A โทเค็น B เนาะโอเคเริ่มต้นเนี่ยมันจะให้คีย์ฝั่ง A ก่อนว่าไอ้โทเค็น A เนี่ยคุณจะ คีย์จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่โอเคนะ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยผมยกตัวอย่างอย่างสมมติเมื่อกี้เนี่ยซาร่าใช่ไหมตัวซาร่ากับ USD ใช่ไหมผมก็พิมพ์บอกเอ้ยราคาซาร่าตอนเนี้ยมัน 0.0018 สมมตินะหรือผมอาจจะศูนย์เกินนะแต่ไม่ซีเรียสเป็นตัวอย่างนะ คราวนี้ผมบอกว่าสมมติผมจะฝากตรงเนี้ยมันจะให้คีย์นะหมื่นแสนเหรียญแสนเหรียญมันจะตีมาแล้วฝั่งเนี้ยนะมูลค่า180 US ดอลลาร์คราวนี้ไอเหรียญคู่กันเนี่ยเราต้องคีย์ราคาตรงช่องนี้เนาะผมคีย์1เพราะอะไร1เหรียญก็คือ USDC ใช่ป่ะมันจะคำนวณอัตโนมัติเลยบอกโอเคคุณก็ต้องวางอีก180 USDC เพื่อให้2ฝั่งเท่ากัน180 180โอเคนะ จากนั้นเงินลงทุนทั้งหมดที่วางไปคือ360 US ดอลลาร์นะคราวนี้ตรงนี้ที่น่าสนใจคืออย่างเงี้ย วิธีการคิด impermanent loss เนี่ยคอนเซ็ปต์คืออย่างนี้อย่างที่บอกนะสมมุติว่าเราวางเหรียญไว้ใช่ไหมแล้วเหรียญอันนึงมันขึ้นใช่ไหมรุนแรงเนาะจริงๆมันมีไอเหรียญอันนึงลงเนี่ยนะขึ้นเหรียญในขึ้นลงเนี่ยมัน simulate ในโปรแกรมนี้ได้หมดนะโอเค แต่ว่าประเด็นคืออย่างนี้สมมุติว่า สิ่งที่เกิดขึ้นพอมันขึ้นหรือมันลงเนี่ยจำนวนเหรียญมันจะเปลี่ยนนะก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเหรียญตัวไหนขึ้นใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นจำนวนเหรียญตัวนี้จะลดลงไปเพิ่มในเหรียญอีกตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วถ้าเหรียญตัวหนึ่งมันลงเงี้ยใช่ไหมเงี้ยมันจะมีการ balance ใช้คำว่าพยายาม balance ตัวจำนวนเหรียญเพื่อให้มูลค่ามันล็อกไว้เหมือนเดิมดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าสมมติว่าไอเหรียญที่เราอยากจะได้ตอนสุดท้ายเนี่ยเราต้องดูให้เป็นว่าเราอยากจะได้เหรียญตัวไหนนะเหรียญไหนคือเหรียญที่มีมูลค่ากับเราเราต้องไม่พยายามไม่เสียเหรียญตัวนั้นนะพยายามจะไม่ให้จำนวนเหรียญฝั่งนั้นลดอันนี้คือแนวความคิดเขากว้างๆสมมติผมเนี่ยอยากได้ XRP ใช่ป่ะผมจะฝากยังไงก็ได้แต่ผมต้องระมัดระวังไม่ให้ XRP ผมมันลดจำนวนอ่ะเพราะว่าถ้ามันลดจำนวนเนี่ยผมถือว่าผมขาดทุนจำนวนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันมามูลทีหลังเนี่ยกลายเป็นว่าผมมี XRP น้อยลงอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือลักษณะของแนวคิดคร่าวๆนะของ impermanent loss โอเคนะ ผมตีต่างสมมติว่าบอกว่าไอ้เหรียญเนี่ยซาร่าเนี่ยขึ้น 300%ตรงนี้มันบอกให้ลองสมมติคุณลองคีย์ดูนะ 300%ในขณะที่ฝั่งขวาเนี่ยผมใส่ว่า0นะผมใส่0ไม่ยากเพราะว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ pair กับ1 US ดอลลาร์ใช่ป่ะโอเคนะแต่สมมตินะสมมติคุณ pair กับอีกเหรียญหนึ่งคุณ pair กับสมมติ XRP แล้วกันแล้วคุณบอกว่าตรงเนี้ยขึ้น 1,000% นะซาร่าขึ้น300 XRP ขึ้น 1,000% อย่างเงี้ยคุณก็คีย์ได้นะแล้วมันจะออกมาสุดท้ายไปดูด้านล่างเนี่ยมันจะบอกให้เลยว่าเมื่อเทียบกับการที่คุณเอามาฝากไว้เฉยๆใช่ป่ะกับคุณถอนใช่ไหมเอามาขายใช่ป่ะนะอันไหนคุ้มกว่ากันโอเคนะนั่นคือลักษณะของคอนเซปต์ของโปรแกรมตัวนี้อ่ะในเคสที่ก่อนนะสมมุติว่าซาร่าใช่ไหมวางคู่กับ USDT แล้วซาร่าขึ้นราคาขึ้น 3x ก็คือ 300% สิ่งที่เกิดขึ้นพอคีย์แค่นี้นะครับมันจะคำนวณให้ใหม่เลยปื๊ดนะแล้วก็นะครับนะสำคัญคือนี้มันจะเทียบให้ดูว่าถ้าเกิดคุณฝากไว้เนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงถ้าคุณถือไว้ไอ้ hodl value คือถือไว้เฉยเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วมันจะคำนวณบอกนะถ้าในเคสนี้นะณวันที่เกิดสมมตินะสมมติอย่างนี้ตรงนี้มันคิด 20% ณเวลานั้นณเดี๋ยวนั้นแล้วกันนะสมมติว่า มันวิ่งพรวดไป 300% นะแล้วคุณตัดสินใจว่าเฮ้ยคุณจะเอาออกแล้วคุณจะเอาออกจากไอ้พูเดี๋ยวนี้เนาะณจุดนั้นเลยเนี่ยคุณขาดทุน 20% นะ คือพูดง่ายๆคือไม่ต้องมาฝากพูนะไม่ต้องมาฝากพูอยู่เฉยๆเนี่ยนะ ขายเอาไปขายเนี่ยนะกำไรมากกว่าที่คุณมาฝาก 20% ตัวนี้ขึ้นอยู่กับอย่างนี้ฮะ 20% ขึ้นกับว่าคุณฝากมานานแค่ไหนด้วย สมมตินะสมมติคุณต้องมองว่าถ้าสมมติคุณสามารถจะฝากแล้วเนี่ยมันกำไรสมมติคุณฝากมาก่อนหน้านี้แล้วนึกออกไหมแล้วปรากฏว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมัน 40% ไปแล้วนึกออกไหมมัน 40% 50% ไปแล้วไอ้ตรงนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าอันนั้นคือซาร่าขึ้นตั้ง 300% ใช่ป่ะคุณถึงจะขาดทุน 20% เพราะฉะนั้นต่อให้ซาร่าขาดไปวิ่งไป 300% คุณถอนมาวันนั้นเนี่ยนะคุณขาดทุน 20% แต่คุณกำไรเรื่องดอกมาแล้ว 50% บวกลบและกำไรโอเคไหมอันนี้คือแนวความคิดนะคือว่า มันเป็นเหมือนกับการพยายามจะดูว่าระยะเวลาในการฝากเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องฝากนะในส่วนของเหรียญเนี่ยให้ได้ผลตอบแทนเกินเท่าไหร่ถึงจะคุ้มนะเพราะว่าถ้าเกิดเหรียญคุณวิ่งซะก่อนนะครับนะมันจะทำให้เกิดปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราฝากได้นานนะแล้วก็ผลตอบแทนเกินตรงนี้นะณเวลาที่มันวิ่งขึ้นไปนะในเคสที่ 300% ถ้าเรากำไรเกิน 20% ไปแล้วเราชนะโอเคนะนี่คือแนวคิดของ impermanent loss แบบง่ายๆนะครับนะภาษาที่พยายามจะให้ง่ายสุดโอเคนะ ทั้งหมดนี้นะครับนะก็เป็นตามสัญญาที่บอกไว้ว่าจะพยายามทำ guideline ให้นะก็หวังว่าคลิปนี้นะคงมีประโยชน์นะแล้วก็ยังไงก็ลุ้นกันถ้าเกิด XRP ทะลุ 0.75 แล้วก็อีกไม้ 0.93 ได้เนี่ยเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะส่วนถ้าไม่นะครับนะเราก็มาฝากไอตัว LP อย่างนี้กันนะก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับเจอคลิปหน้านะสู้ๆนะแล้วก็รวมไปด้วยกันนะสวัสดีครับ